สวัสดีค่ะพบกับช่องแอ๋ว ชาแนล อีกคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็มีแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมคือเก่าเนาะค่ะเป็นแนวทางฮานอยมัดรวมสามนอยงวดประจำวันที่สามเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะเนาะก่อนที่จะไปรับชมกะฟังคำเตือนจักหน่อยเนาะจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขหรือสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ก่อนอื่นเราก็มาเบิ่งผลสรุปของวันที่สองเนาะค่ะวันที่สองผลที่ออกเนาะพิเศษ สี่สี่ เจ็ดเจ็ด ปกติ แปดหนึ่ง หกสอง วี ไอ พี ศูนย์สอง สี่เจ็ด เนาะค่ะเนาะ แอดก็ให้ไปเป็นเด่นเด่นสี่กับเด่นศูนย์เนาะจ้ะลูดวิ่งเนาะ สายลูดสายวิ่งเนาะค่ะเนาะให้สี่กับศูนย์เนาะค่ะเนาะ พิเศษ สี่สี่ สี่สี่กับมาเข่าชุดนี่เนาะค่ะชุดเด่นลูดวิ่งเนาะค่ะเนาะเข่าสี่เนาะค่ะเนาะ เข่าสี่สี่ตรงๆเนาะค่ะ สี่สี่ตรงๆเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดกับบ่มีเนาะค่ะพี่น้องค่ะหลุดเนาะ ปกติแปดหนึ่ง แปดหนึ่งกับบ่มีเนาะค่ะกับมาเขาเลขกำลังวันเนาะค่ะเนาะกำลังวันกับเขาทั้งสี่ทั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ หกสอง หกสองกับบ่มีเนาะจะหลุดเนาะจ้ะเนาะ กับเขาเลขกำลังวันเนาะค่ะ วี ไอ พี ศูนย์สอง ศูนย์สองกับมาเขาชุด หลุดวิ่งเนาะค่ะเขาศูนย์เนาะตัววิ่งเนาะค่ะเนาะก็ มีศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเจาะบ่เขาเนาะค่ะเจาะขามเนาะจ้ะพี่น้องจ้ากะหลุดเนาะหลุดแต่กับเขาเลขกำลังวันอีกเนาะค่ะเนาะเขาทั้งหมดสี่ตัวเลยเนาะค่ะเนาะ สี่เจ็ด สี่เจ็ดกับมาเขาเนาะเขาตรงๆเลยเนาะค่ะเนาะ เขาชุดเด่นรูดวิ่งเนาะค่ะเนาะเขาตัววิ่ง สี่เลยเนาะค่ะเนาะเขาเนาะค่ะสรุปกับเขาพิเศษเนาะค่ะเขาพิเศษ สี่สี่เนาะค่ะ วี ไอ พี สี่เจ็ดเนาะค่ะเนาะเขาสองน้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเรามาตามงวดประจำวันที่สามกันต่อเลยค่ะ วันที่สาม เดือนเจ็ดสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฮานอยสูตรมัด รวมสามนอย ตั้งแต่ไหมากกับเขามาทุกงวดแล้วเนาะค่ะยี่สิบยี่สิบกว่างวดแล้วเนาะค่ะที่ไหมากกับเขาตลอดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดก็จะลงไหมือละคลิปเนาะค่ะมือละคลิปเป็นสูตรมัดรวมสามน้อยเลยเนาะค่ะเนาะ จะให้เป็นเด่น สามกับสี่เนาะค่ะเนาะสายหลุดสายวิ่งเนาะค่ะผู้ใดมักหลุดมักวิ่งเนาะ ก็นำไปหลุดไปวิ่งได้เลยเนาะค่ะสามกับสี่เนาะ สามกับสี่ สามศูนย์ สามสอง สามสามสามสี่ สามหก สามหก สามเจ็ด สามเก้า สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่เจ็ดสี่เก้า ตัวเลขอาจจะหลายตัวเนาะจ้ะอาจจะหลายตัวเพราะว่าคิดคำนวณออกมาได้แบบนี้เนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะเลือกตัวที่แอดมักให้เนาะค่ะเนาะ ตัวที่แอดมักให้ สามสี่ สี่สองสี่ ตัวที่แอดมากเนาะค่ะเนาะ สามศูนย์ สามหก สี่สี่เนาะค่ะเนาะ สี่เก้า สามเก้าเนาะค่ะเนาะ ตัวที่แอดมากเนาะ อย่าลืมไปกลับเนาะจะไปกลับทุกครั้ง ไปกลับทุกครั้ง ส่วน เลขกำลังวันเนาะจ้ะเนาะเลขกำลังวันที่ให้เนาะค่ะเนาะ สามสี่ สามสี่ ศูนย์ สองเนาะค่ะเนาะ สามสี่ศูนย์สอง ถ้ามักถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้เนาะจ้ะพี่น้องจ้าถ้าบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะเป็นเพียงแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเนาะค่ะเนาะ มีตัวมักตัวชอบก็เพื่อเอาไปนำไปเป็นแนวทางเนาะค่ะตัวเลขก็จะมีเขามีหลุดก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนที่สิออกไปก็ซอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันในเด้อจ้าสุดท้ายก็ขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภลำลำรวยๆกันสุขุสุขคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ